สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนพสะอาดและวันนี้ผมจะมาเฉลยข้อสอบ โอเน็ต ปี หกสิบ ให้ฟังกันนะครับ โดยเราจะมาเฉลยเรื่องพันธุกรรมข้อที่ หก ถึงข้อที่ สิบ ข้อ หนึ่ง เขาถามว่าเด็กคนหนึ่งถูกสุนัข ถูกสุนัขกัดผู้ปกครองไม่แน่ใจว่าสุนัขเป็นบ้าหรือไม่เพื่อความปลอดภัยจึงพาไปรับฉีดเซรุ่มพิษสุนัขบ้าที่โรงพยาบาล เซรุ่มที่เด็กได้รับคือข้อใด คำตอบข้อนี้คือข้อ สาม ครับ แอนติบอดีซึ่งเป็นแบบเป็นภูมิคุ้มกันแบบรับมา เนื่องจากว่าเซรุ่มเนี่ยคือแอนติบอดีที่ เขาได้จากสัตว์นะครับ เพราะว่า เวลาเราโดนพิษอะไรเงี้ยเขาก็จะเอา ไอ้พวกพิษเนี่ยไปฉีดในตัว สัตว์สัตว์ชนิดอื่นเช่นม้า แล้วพอสัตว์พวกนั้นสร้างสร้างแอนติบอดีขึ้นมา เขาก็จะออกมาเป็นเซรุ่มแล้วก็มาฉีดให้เราเพื่อที่จะได้มีแอนติบอดีมาต่อต้านพิษนะครับ ข้อนี้ตอบสามนะครับ ข้อต่อมา โครโมโซมที่เห็นเส้นโครโมโซมที่เห็นเป็นเส้นหนาขณะแบ่งเซลล์เกิดจากการขดตัวของโครงสร้างในข้อใด จึงถูกต้องที่สุด ข้อนี้คือโครมาตินนะครับ สาเหตุเพราะอะไร เพราะว่าโครมาตินเป็นส่วน ของสาย ดี เอ็น เอ ที่พันรอบโปรตีน โปรตีนอ่าโปรตีนฮิสโตนทำให้รูปร่างของโครมาตินจะมีรูปร่างคล้ายกับลูกปัดที่มีลักษณะเรียงต่อๆกัน โดยมีสายของ ดี เอ็น เอ พัน พันรอบปัน พันรอบลูกปันอยู่ ดังนั้นส่วนของส่วนเห็นเป็นแท่งโครโมโซมจึงเกิด จากการขัดตัวของโครมาตินจะครอบคลุมที่สุดนะครับ ข้อ แปด ถ้าพ่อมีหมู่เลือด A แม่มีมีหมู่เลือด B และลูกคนแรกมีหมู่เลือด O ลูกคนต่อไปมีโอกาสจะเป็นหมู่เลือดใด ตอบห้านะครับก็คือ A B เอ บี หรือ O เหตุผลก็เพราะว่า จากข้อมูลเนี่ยพ่อมีหมู่เลือด A แม่มีหมู่เลือด B และลูกคนแรกมีหมู่เลือด O แสดงว่าจีโนไทป์ของพ่อแม่ต้องเป็นพันทาง ดังนั้นจีโนไทป์ของพ่อแม่ก็จะเป็นตารางประมาณนี้นะ ตารางก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยจะเห็นว่า ลูกทุกคนมีโอกาสออก มีโอกาสที่จะมีหมู่เลือด A B และ A A B A B และ O เท่าๆกันครับก็คือคนละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ข้อที่เก้านะครับ ในการตรวจ ดี เอ็น เอ ของของพ่อและลูกของ ของเขาสี่คน ได้ภาพลายพิมพ์ ดี เอ็น เอ ช่องหมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดังนี้ ช่องหมายเลขใดคือ ดี เอ็น เอ ของพ่อ คำตอบก็คือ ช่องที่สี่นะครับ เหตุผลก็เพราะว่า ดี เอ็น เอ ของพ่อและลูกต้องมีความสัมพันธ์กัน โดยลูกต้องมีลักมีบางลักษณะที่สัมพันธ์กับพ่อ และพ่อก็ต้องมีบางลักษณะที่สัมพันธ์กับลูก ดังนั้นช่อง ดี เอ็น เอ ของพ่อต้องมีต้องมีลักษณะที่สัมพันธ์กันกับลูกทุกคน จากพิจารณารูปดังภาพก็คือ นี่ครับ ดี เอ็น เอ ของพ่อ มันก็จะสัมพันธ์กัน อ่า ข้อที่สิบ เขาถามว่า กลไกใดที่ทำให้สิ่งมีชีวิตมีการแปรผันทางพันธุกรรมเพิ่มขึ้น คำตอบข้อนี้คือ การคัดเลือกนะครับผม เหตุผล เพราะว่าข้อนี้ เพราะว่าเพราะว่าการแปรผันทางพันธุกรรมเป็นสิ่งเป็นการที่สิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะแตกต่างไปจากพ่อแม่ ซึ่งเกิดได้เองตามธรรมชาติผ่านกระบวนการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ แต่ก็มีปัจจัยปัจจัยอื่นๆที่เพิ่มโอกาสให้มีการแปรผันมากขึ้น เช่นปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงความถี่ในในประชากร และปัจจัยที่ทำให้เกิดลักษณะใหม่ในกลุ่มประชากรเดิม ซึ่งการคัดเลือกอาจจะอาจจะทำอาจจะเป็นโดยธรรมชาติ หรือมนุษย์เป็นผู้คัดเลือกเพื่อปรับปรุงสายพันธุ์ ปัจจัยเหล่านี้เกิดทำให้เกิดความแตกต่างในกลุ่มประชาประชากรเดิมเพิ่มมากขึ้น นำสู่การวิวัฒนาการในระดับจุลภาคและมหภาคต่อไป